ไม่พี่เอาไอ้เชือกกางมาจากไหน พี่เอาไอ้เชือกกางมาจากไหน มันยืนโบกข้างถนน
เจ้าที่ตำรวจกำลัง กั้นพื้นที่เกิดเหตุ คือตอนนี้ พยายามดัน ประชาชนที่เข้ามามุงออกนะครับ เพื่อขยายพื้นที่ให้มันกว้างขึ้นกั้นโปลิสไลน์
เดี๋ยวให้พอสอเข้าพื้นที่ก่อน
อะไรไปทำไมแล้วนายกต้องไปห่าง
นายกต้อง
ต้องอยู่ห่าง เอาเลือกตั้งใหม่ดิ ถ้าเกิดเราผิดพลาดของเรา
เดี๋ยวให้พอสอทำงานก่อนจะได้สะดวก
ตรงนี้ออกได้ไหม
เนี่ย
ออกได้ครับเคลียร์แล้วนะเอาไว้คันเดียวพอ ครับรบกวนหน่อย
สาเหตุเบื้องต้นน่าจะ
ไม่มีใครทราบเลยค่ะ
ลูกบอล
เพราะมันอยู่ดีๆมันระเบิดขึ้นมาตอนประมาณ
พาลอลิงสระ
3:30
ลูกบอลไล่นก
ค่ะ 3:30พอฉันเผาอยู่วัดพระธาตุ
ได้ยินเสียง
โอ้โหตูมก็มานี่เลยค่ะ